โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว RoV กันทุกๆคนเลยนะครับ คือเมื่อกี้ผมเอา Murad ไปเล่นในตำแหน่ง roam มา จะประมาณนี้เลยนะครับผม Murad ในตำแหน่ง roam เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเอ่อ rune item แล้วก็พลังแฝง ให้ฟังกันนะครับ ไปดูกันที่ rune กันก่อนเลยนะครับ rune ที่ผมใช้ก็เหมือนเดิมครับ เป็น rune ความเร็วโจมตี ก็ตามนี้เลยนะครับ Awake สิบ เมตร Spirit สิบ เมตร Dragon Claw สิบ เมตร นะครับผม ต่อไปก็ไปดูกันที่ item นะครับ item ของ Murad เซตนี้ Murad เซตนี้ item ของ Murad เซตนี้ผมจะเล่นเป็น เอ่อ อันนี้นะครับ ผมจะออกของ roam แน่นอนครับ เราเป็น roam เราต้องออกของ roam มาก่อนครับ ออกล้างมาครับ ออกล้างมา แล้วก็เปลี่ยนจากรองเท้าตีไวเป็นรองเท้ากันสตันนะครับ อันนี้เปลี่ยนออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ ออก Spear of Longinus มานะครับ และตามด้วย Frost Cape ครับผม หลังจากนั้น ให้เราไปออก Oni Arm มานะครับ เพื่อเพิ่มความไวในการโจมตีนะครับ แล้วเราก็มาออก อันนี้ครับผม อ่านไม่ออกอะครับ <laughs> อ่านไม่ออกอะ อ่านว่าอะไรอะ ฮิวกะ อิชอะไรสักอย่างครับผม เพื่อ slow เข้าไปอีก พอ Murad ใช้ท่าสองปุ๊บ ศัตรูที่ไปเหยียบวง ก็จะ slow แล้วใช่ไหมครับ พอเราตีซ้ำเข้าไปอีก ผลของ item ชิ้นนี้ก็จะทำงาน บวกกับ Frost Cape ก็จะแบบโคตรพ่อโคตรแม่ slow อะครับ ก็จะประมาณนี้เลยครับ item แล้วก็ไปดูกันที่พลังแฝงนะครับ พลังแฝง เอ่อ พลังแฝงที่ผมใช้ ก็เหมือนเดิมครับ เหมือนเซตที่เอาไปเล่นในเอ่อตำแหน่ง offlane นะครับ ก็อันนี้ก็ช่วยวิ่งบนน้ำ ฮะ วิ่งบนน้ำจะได้วิ่งเร็วขึ้น ไปเติมไฟได้เร็วขึ้น ครับผมก็จะประมาณนี้เลยครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับ มาครับผม รู้สึกว่า จะรอดหรือจะร่วงนะครับโอเคผิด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 เลนครับผม อัพท่าหนึ่งมาก่อนเลยนะครับ เอาไว้พุ่งเข้าไปป่วนเขา เราต้องเดินไปเช็ค ให้เพื่อนนะครับผม เป็นโลมที่ดีเราต้องเดินไปเช็คนะครับ จบล่างครับ ต้องพิมพ์บอกเพื่อนก่อนนะครับ ว่าจบล่าง เขาเริ่มแดงนะครับผม เฮ้ย เขาป่วนป่า เขาป่วนป่าแล้วว่ะ ผมต้องไปช่วยครับ อือหือ ลิงเราโดน first blood ไปแล้ว ไม่รอดครับผม ได้ครับ ได้ครับ ได้หมดครับเผลอๆเดี๋ยวมา flicker ยังพลาด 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 พลาด พลาด พลาดมาก พลาดมาก โอเคครับผม ถือว่าโอเคครับ มาเมื่อกี้เก่งมาก <laughs> เมื่อกี้เก่งมากครับ นาทีเมื่อกี้นะฮะ จังหวะเมื่อกี้เก่งมาก คิดว่าไม่ได้แล้ว แต่ยังดีนะครับที่ได้มา โอเคครับ ลุยกันต่อครับ สโลว์ไปครับ ฟันครับ กลับครับ เพื่อนเราเราแป๊บ เราขอโทษที่เราทิ้งนายมา เข้าไปป่วนครับผม สโลว์ไปครับ กลับครับผม ใช้ไปครับ skill เราใช้ไปครับผม มานาหมดเราก็กลับบ่อได้ครับ แต่ก็เหลือไว้บ้างก็ดีนะ อย่ากลับบ่อย ตอนนี้ผมสี่แล้ว ผมนำ ผมนำไวโอไปแล้วครับ เดี๋ยวไวโอจะไม่เกิดเอาแล้วครับ late game เราต้องพึ่งไวโอ เราโดนรัวๆครับผม เอามันเพื่อน เอามันเพื่อน อือหือ จะรอดหรือเปล่าตอนนี้ หมี ยังไง ได้ครับผม หมีไม่น่ารอดนะครับจังหวะนี้โดนลุมซะขนาดนั้น ไปแล้วครับ กลับมาตั้งหลักกันต่อ ถือว่าสูสีครับ ถือว่าสูสี จังหวะเมื่อกี้โทรศัพท์ผมกระตุกด้วยครับ เอาแล้วครับผม <laughs> เพื่อนผมเอาแล้วครับ เพื่อนผมมีปากเสียงแล้วครับ ผมว่าผมน่าจะออกเป็น ออกเป็น ออกแทนอะไร ออกอะไรแทน Spear of Longinus ดี เดี๋ยวดูเพื่อน เดี๋ยวดูเพื่อน ตอนนี้มันยังไม่มา เพื่อนต้องใจเย็น เพื่อนอย่าเพิ่งหมดหวังกับ Murad roam ของผม ผมฆ่าไปสองแล้วนะเพื่อน
Leave no quarter.
เมดลงล่างหน่อยเมด ผมไม่น่าทิ้งเพื่อนผมเลย ผมเป็นลมที่แย่มากตอนนี้ <laughs> ผมเป็นลมที่แย่มาก เขาตีมังกรอยู่ เพื่อนเขาตีมังกรอยู่ เขาตี เขาตีจะเสร็จแล้วเพื่อน อื้อหือ ไม่เป็นไรครับ Murad roam ก็จะเก่งๆหน่อย <laughs> แล้วนี่ผมกดแรงด้วย ถ้าเกิดแพ้ตานี้ผมก็รับผิดเต็มๆ ว่าผมออกตัดเลือดมาดีกว่า
My wandering begins anew.
พอเพื่อที่จะมาตัดเลือดเร็วมากฮะ ได้อยู่ครับเพื่อน สวยครับ เฮ้ย อย่าเพิ่งทักมา <laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อย่าเพิ่งทักมา กำลังตรึงกำลังตึง ตอนนี้สกอร์เราเท่ากันแล้วนะครับ เจ็ดเจ็ด ไม่เป็นไรครับ ตัวเราลอยป้อมแรงอยู่แล้วครับ ไม่เน้นคิวครับผม อืม แต่ว่าคีปเราอ่อนแอมากเลย เลือกไปครับผม ใส่ไปเรื่อยๆครับ อันติอย่าไปกลัวเปลืองครับ เน้นชนะครับผม ไม่เน้นคิว เกมมันชนะกันที่ป้อมครับผม ลุยครับ ลอยไปแล้วครับ เขาต้องมีคนมาทางนี้แน่ๆ ผมว่า นั่นไงล่ะ ไม่น่ารีบเลย งั้นเราลอยเทลได้สบาย เรียวมะเป็นปัญหามากครับ ตอนนี้สำหรับผม
Leave no quarter.
ไม่ยอมครับ รักป้อมเท่าชีวิต รักป้อมเท่าชีวิต ถึงแม้จะเป็นเพื่อนปูก็ตาม กลับครับผม ตัวเรามีหน้าที่แค่ แดชเข้าไปแล้วก็เข้าไปใส่ ท่าสอง เพื่อที่จะลดเกาะฝั่งตรงข้ามและ ทำให้ฝั่งตรงข้ามนั้นสโลว์ ตัวเรามีแค่นี้เลยครับ ถ้าจะเล่น Murad roam แล้วก็ กดท่าหนึ่งกลับมา และที่เหลือก็
Not another Murad.
ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเพื่อนเลยครับ จริงๆไม่จำเป็นต้องอัพ ulti ก็ได้นะ <laughs> Murad ในตำแหน่งนี้ เลยไปครับผม และตัวอื่นทำอะไรอะ
Pause. Rewind.
เดี๋ยวมาเขาดูงง เดี๋ยวมาเขาดูงงนะครับ โอเคสวยงาม โอเคสวยงาม โอเค โอเค อือหือ สวยครับ เฮ้ย เทลเขาจะตายเมื่อกี้ ผมต้องถอยก่อน ไม่งั้นผมตายแน่ เกมตอนนี้เราเกมเราเริ่มทรงดีแล้วนะครับ สกอร์เราขึ้นมานำครับผม แต่ก็ไม่มากครับ เกมเราต้องทรงดีแล้วตอนนี้เราต้อง ออกเป็น เอ้า ผมยังออกของโลไม่ครบเลยเนี่ย โอ้โห เป็นซะอย่างนั้นไป
Leave no quarter.
ตีมังกรครับผม ตีมังกรครับ อื้อหือ กดไม่ทัน ทำไมมังกรมันตายยากจัง อึดมาก ผมว่ามังกรแพทนี้ดีมากเลย ผมชอบตรงที่ว่า มันมีสายฟ้ามาเนี่ยช่วยทำให้เคลียร์คีปได้ไวขึ้นนะฮะ แล้วก็การโจมตีของเราก็จะแรงขึ้นด้วย แต่ทำไมอันนี้ไม่มีสายฟ้า ผมก็ยังงง <laughs> ผมก็ยังงงอยู่ ปึ๊บปึ๊บเข้าไปท่าสองครับ ให้เพื่อนครับ แล้วก็ อืมหือมันต้องอย่างนั้นครับผม สวยงามครับ ให้ไบโอไปครับ ไบโอไม่เอานะฮะ ตรงนี้ผมน่าเอาเอง ผมจะได้ฟอร์สเคปเมื่อไหร่ โอ้โห อดช่วยเลย เราต้องขึ้นไปเล่นอลิสเขาไม่รอดครับอลิสไม่รอดครับผมอลิสไม่รอดครับผม ตัดตัดปลาครับ ให้ผมได้ค่ามั่งให้ผมได้ค่ามั่ง สวยครับผม อือหือ double kill damage คือมาจากเพื่อนล้วนๆนะครับ <laughs> แล้วผมก็อาศัยจังหวะ เลือดเสี้ยวหนึ่งแล้วก็กด ตีไปทีนึงรู้เรื่อง ได้ kill แบบสบายๆ ออกเป็นเอามีอาร์มาครับเพื่อการโจมตีที่ว่องไว ขึ้นเอื้อ แต่ตอนนี้ก็คงไม่จำเป็นแล้วล่ะ ผมจะเข้าไปฆ่าเขานะครับผม ทำไมได้เพื่อนฆ่าทำไมเออได้เราหรือได้เพื่อน ได้เราหรือเพื่อน ผมต้องกลับก่อนนะครับมาหาหมด ไม่ต้องก็ได้นะครับปล้นครับผม ตอนนี้ฝั่งเราเป็นฝั่งที่ ครองเกมอยู่ นะผมคิดว่าก็น่าจะชนะอย่างแน่นอน แต่ก็ไม่แน่ครับ อา วี ก็เหมือนฟุตบอล ผมเองครับเพื่อน อันติผมแทบไม่ใช้กับคนเลย <laughs> ส่วนมากจะมาใช้กับคลิปป่าทั้งนั้นเลย แล้วคลิปตามเลน Murad ข้อดีของเขาก็คือเคลียร์คลิปเร็วมากนะครับ ไม่โดนไม่ จบเลยเพื่อน จบเลยจบเลย สวยงามครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับ บอกแล้วเพื่อนอย่าเพิ่งมาดูถูก Murad ของผม ถือว่าโอเคนะครับคะแนนอันดับสาม เป็นไงบ้างครับสำหรับ Murad ในตำแหน่งโรมผม ถือว่าโอเคเลยใช่ไหมครับ สามารถเอาไปเล่นกันได้นะครับผมไม่แนะนำนะครับ หาก กดไปแล้วแพ้เนี่ย คนที่จะโดนด่าก็ เป็นคุณแน่นอนครับ เพราะคุณเอา assassin มาเล่นในตำแหน่ง roam นะครับ ก็มันไม่สมเหตุสมผลกัน ต้องคุณต้องมั่นใจจริงๆถึงจะหยิบมาได้แต่ก็เล่นได้ครับผม ก็โอเคครับ สำหรับ Murad roam ผมวันนี้ก็ไอเทมก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับ Murad ในตำแหน่ง roam นะครับ ก็ยังไงก็ตามถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ